สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Forest นะครับผม มีคน request บอกให้ผมอยากเล่นเกม The Forest ได้เดี๋ยวผมจะเล่นให้แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า เกมนี้ผมเล่นมาแล้ว4รอบ และนี่จะเป็นรอบที่5ของผมครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็อยากจะ ขอบอกไว้นิดนึงนะครับว่า <laughs> จริงๆอะผมอัดไปแล้วครับแต่มันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง มันจะนิดดีปะวะเพราะว่าก็เกือบทุบคีย์บอร์ดไปทีนึงนะ เพราะว่า เสียงและภาพมันไม่ตรงกันแก้แล้วยังไงมันก็ไม่ได้ ก็เลยขออนุญาตนะครับผมว่า ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แบบมีเด็กหัวเกรียนให้เราเห็นนะขอมาเริ่มจากตรงนี้เลยได้ไหม นะเพราะว่ามันก็วันที่2เองอะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าเครื่องบินมันตกอะเนาะ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็นะนี่ฮะ ผมก็สร้างมาได้ก็เยอะอยู่นะสร้างบ้านล้อมไว้เรียบร้อยกำแพงล้อมไว้เรียบร้อยสร้างบ้านล้อม บ้านล้อมยังไงวะ <laughs> แล้วก็คือแบบโอ้โห อยากจะ <laughs> อุตส่าห์ทำเสร็จแม่งเอ้ย แล้วก็ <laughs> อยากจะบอกประตูบ้านผมนี่เอาไว้ใช้สำหรับเวลาออกจากนอกบ้านเท่านั้นนะแล้วค่อยล็อกไง เวลาโจรมาก็ไม่รู้เรื่องไงโอ๊ยประตูบ้านล็อกก็เปิดไม่ได้ทำไงดี <laughs> แล้วเข้าไปเลยไง <laughs> แต่เกมนี้คงไม่มีโจรหรอกนะมีแต่คนป่า ก็ข้ามขั้นตอนเลยแล้วกันเนาะตอนแรกก็ไม่ต้องมาตัดไม้ทำสร้างบ้านทุกคนดูเลยเนาะ ง่ายดี <laughs> มา เอาเป็นว่า สำรวจเกาะกันดีกว่าครับ หรือว่าผมจะไปเอาคาตาน่าเลยดีนะ ข้ามขั้นตอนเลยไงเพราะว่าผมก็จำได้ทั้งหมดเลยไงฮะ เล่นแบบไม่ต้องเฟกว่าเอ้ยจำไม่ได้ไง ไอ้นกหน้าโง่ <laughs> นางนิ่งนกนางนิ่งไง มา นั้นก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ผมพาไปเอาคาตาน่าเลยแล้วกันเนาะเปิดมาก็พาไปแบบเอาคาตาน่าเลย จริงๆมันควรจะเป็น EP 2นะอันเนี้ย <laughs> แต่ก็ไหนๆแล้วไม่เป็นไรหวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะครับผม แล้วก็ขอประทานอภัยด้วย <laughs> เฮ้ย ว่าไงจำเราไม่ได้เหรอ เรามาที่นี่ตั้ง4รอบเลยนะ นี่เป็นรอบที่5ของเรานายมาคนเดียวใช่เปล่า เฮ้ยมึงหุบปากดิ มึงไม่ จะเรียกพวกมาทำไมล่ะ อย่านะเว้ย บอกเลยครับว่า spear นี่ดีมากนะทุกคนมันไว้ใช้ล่าสัตว์แล้วก็ฆ่าพวกคนป่าได้ดีมากแต่ถ้าใครเก่งธนูก็ใช้ธนูเถอะครับง่ายสุด แต่เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็น หมู่บ้านคนป่าไง นี่ อ๋อ ความทรงจำเริ่มกลับมา <laughs> เอาเป็นไงแบบทำแค่คลิปเดียวแล้วจบเลยไหมฮะ challenge แบบ speedrun ไงนี่ พูดเล่นนะพูดเล่นนะผมทำ speedrun ไม่ได้หรอก เพราะว่าเกมนี้มันเข้าถ้ำแล้วมันมืดครับมันน่ากลัว ผมไม่ชินนะ แต่ก็ ถ้าอยู่บนบกก็ได้อยู่ โอ้โห <laughs> ศพเพียบเลยนะ โอเค เหมือนจะไม่มีของอะไรเอ้ยนี่ไงกล่องชุดเสื้อผ้า เอาดีป่าวะ ไม่เอาดีกว่า ชุดที่เราใส่อยู่น่าจะดูดีสุดแล้ว เพราะว่าคนเล่นหน้าตาดูดีไง <laughs> ก็แย่แล้ว อ่ะ ต้องใช้ไดนาไมต์จริงๆไม่ต้องใช้ไดนาไมต์ก็ได้นะใช้แค่ ระเบิดโง่ๆ ที่ craft ได้ก็พอ โอเคไปทางนี้ต่อ เศษผ้านี่ต้องเก็บนะ ไม่ทำให้รู้ไงว่าเรามาแล้ว <laughs> ทำลายทิ้งให้หมด ของโง่ๆทั้งหลายเจอถ้ำ เฮ้ยเชี่ยแม่มึง <laughs> เชี่ย <laughs> ไม่ว่ากี่รอบผมก็ไม่ชินตรงนี้นะ โอ้มีโน้ตบุ๊กว่ะ โอเค ช่างมันโอ้ จะ advance ก็ไม่ได้เกมนี้มันโดดไม่สูงนะ ไปวิ่งไปเรื่อยๆครับ เกมนี้ถ้าเรายิ่งวิ่งบ่อยมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะ มันมีผลนะครับ พยายามวิ่งบ่อยๆหน่อยอ่าฮะ เหมือนจะเห็นที่โล่งแล้วนะ นี่ไง ที่โล่งๆมีบ้านหมู่บ้านคนป่ายี่ <laughs> มันเหนื่อยตรงหมู่บ้านงั้นเลย เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะทุกคน <laughs> 3 ตัวเฮ้ย ชิบหายแล้ววิ่งไปเอาอาวุธวิ่ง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  อาวุธอยู่ไหนอยู่นี่เฮ้ยเมื่อกี้กล้าหลบเหรอ อยากตายเหรอนั่นแน่เล่นลิ้น เล่นลิ้น <laughs> เล่นลิ้นไหน ใครจะเอา ข้าอยู่ที่สูงกว่าพวกเจ้า <laughs> ค่อยๆย่องมางั้นเลย เฮ้ถ้าผมปาไปมันจะหลบครับยังไม่ปาดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงนะปาไปแล้วมันอาจจะหาย ไอ้นี่ไง ไม่น่าเลยเพิ่งบอกไปมันแบบ มันหนีว่ะ งั้นช่างมาแล้วกัน โอ้มีถังน้ำมันว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ตกลงเอาไงจะสู้หรือไม่สู้ ฮะ ฮึบโดนแทงโอ้เอาอ่ะไม่เอาก็ตายไง โถ่เอ้ยทำได้แค่นี้ นี่หนีไปแล้วตัวผู้หญิง เราจะไม่ทำร้ายผู้หญิงนะครับผม ก็แย่แล้วถ้าไม่ทำร้ายเขาก็ทำร้ายเราไงนี่ โอเค เหมือนตรงนี้จะเคลียร์แล้วนะ ฮึบ ฮึบ <laughs> ทำลายให้หมด ฮึบฮึบทำลายให้หมด ทำลายบอกให้มันรู้ว่ามีศัตรูที่ไร้กาจคือเราไง เฮ้ยโอ้โหเบอร์ลิน กินเข้าไป อันนี้ทำลายได้ปะวะ เออได้ดิเยี่ยม แม่งคนป่านี่คือคนป่าจริงๆครับ เอาหนังเอาหัวคนมาถลกเล่นเอามา โชว์แบบโห ดูไม่ได้ดูไม่ได้ <laughs> ไม่ดีเลยเดี๋ยวฝันร้าย ว่าแต่ไอ้ถ้ำที่มันมีคาตาน่ามาอยู่ตรงไหนวะผมว่า เสียงลมโอเค <laughs> เมื่อกี้ผมเหวอเลยดูว่าไอ้เสียงตัวสามขา โคตรแย่เลย ฮึบฮึบฮึบลงลงลงฮึบฮึบ ถูกทางปะ อ่าฮะนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงโคตรแม่น ตัวนิ่งไง <laughs> ไม่ใช่ตัวเฮ่ กลายเป็นตัวนิ่ง โอเค มันจะมืดหน่อยนะทุกคน ฮึบ ลูดสไลด์ลงแบบมือเปล่าอู้กระตุกกระตุกกระตุก สไลด์ลุนละลาว ยาวๆลาวๆ <laughs> ตรงนี้แหละผมว่าไม่น่าจะผิดพลาดเปิดมาก็พาลงถ้ำมาเอาคาตาน่าอะไรเงี้ยทุกคนนี่ เฮ้ยทำไมตรงนี้เปิดหมดแล้วอ่ะ ฮะ <laughs> แย่ละ มันถูกเปิดหมดแล้วอ่ะเฮ้ยนี่มัน ชิ้นส่วนของเล่นลูกเราไง เจ้าหุ่นยนต์ แล้วนี่ก็ ลูกเราวาดใช่ไหมเนี่ย ผมก็จำได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยขึ้นไปก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่าเลี้ยวขวาจะมีตัวใหญ่อยู่ ฮึบ อ่าฮ่า <laughs> ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค ตรงนี้เคลียร์นะ ฮึบวิ่งยาวๆครับเอาคาตาน่ากันเถอะโอเคถึงแล้ว <laughs> โคตรไม่ชินกับความมืดในเกมนี้เลย เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นลิสต์อะไรสักอย่าง นี่ไงมีไฟแล้วก็มีเงินไงฮึบรวยละ เป็นผมนะ เก็บหมดนี่แล้วผมกลับบ้านแล้ว <laughs> หาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ เรียบร้อย เห็นไหมเห็นคาตาน่ากันไหมครับทุกคน นี่ของดีเกมนี้เลย เพิ่มเก็บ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  เพิ่มเก็บเก็บ เพิ่มนี่ไงเก็บให้หมด มีอะไรเก็บได้เก็บกิน นี่ไง น่าจะคลีนนะ นี่ทำลายได้ปะไม่ได้ โน้ตบุ๊กทำลายแล้ว อ้าวถังน้ำมัน เอาไว้ใช้กับเชนซอนะ พวกเลื่อย ข้างในนี้เหมือนจะจำไม่ผิดว่าจะมีไฟฉายด้วยนะ เพิ่มขึ้นมาไง เพิ่ม ทางไหนวะ จำได้แบบไม่ 100% อะ ทางนี้แหละผมว่านี่ไงเจอแล้วน่าจะเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วน่าจะเจอแล้วไปยังไง <laughs> มันกระจายอย่างนั้นล่ะ มันต้องอย่างนี้ดิ อ่ะเรียบร้อย รีบทำครับก่อนมันจะมืดออกท่าช้ามาก นี่ไงเจอไฟฉายละ โอเค ก่อนอื่นแอลกอฮอล์เราเยอะมาก นี่รวมผ้า ในคาบเข้าไปครับโมโลตอฟไง แล้วก็เอาไม้คาบกับผ้าโอเคแยกเอาไว้ มีอะไรที่ผมต้องใช้อีกไหมผมต้องหาพวกหนังสัตว์สินะ เพื่อทำพวกกระเป๋าใช่เหมือนกับว่าตอนนี้ ยังทำอะไรได้ไม่มากนะอ๋อ slingshot ไง ผ้า เรียบร้อย ไม่มีละ เอ้ยมีสิ นี่ แล้วก็นี่ <laughs> เอามานี่ นี่ไง เพิ่มขาดอะไรอีกอะ ผ้าสองครับ ผ้าสอง ผ้าสองอ๋ออันนี้สอง ฮึบกลายเป็นค้อนเอาไว้สำหรับซ่อมบ้านนะปกปักปกปักไง <laughs> โอเคเรียบร้อย มาตรงนี้ทีนี้ได้ครับของเพียบเลยนะ โอ้สว่างดีเว้ย แล้วทำไมภาพมันสวยจังเลย <laughs> โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็มาเก็บของ ที่เหลือทั้งหมด ไม่สิ เหมือนกับว่าผมก็คราฟระเบิดไงทุกคน โอ้โหความจำผมนี่แบบแม่นยำมาก เฮ้ยแล้วผมลืมอะไรใช่ครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีนี่แอลกอฮอล์ ใช่ปะวะมันต้องใช้แอลกอฮอล์ใช่ปะ ใช่มันใช้แอลกอฮอล์ซึ่งผมไม่มีครับ ไม่เป็นไรไว้ว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะมืดส่วนไอ้ตัวใหญ่ตรงนั้นน่ะเก็บไว้ก่อน ไว้ผมพร้อมกว่านี้ผมจะไปฆ่ามันนะ แม่งมีการคำรามด้วยนะ ต่อให้ผมเล่นมาแล้ว10รอบหรือ20รอบก็เถอะ <laughs> ถ้ามันมืดๆอยู่ในถ้ำแคบๆแบบนี้ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ยังจะคิดเลยว่าตัวเองต้องกลับมาเล่นเกมนี้คนเดียวอีกครั้ง ขึ้นดีกว่า แต่ข้างบนเหมือนจะใกล้มืดแล้วนะ รีบกลับดีกว่าครับ เดี๋ยวแย่แน่ๆ กลางคืนนี้ผมโคตรเกลียดเลยเกมนี้ ออกมาได้สักที แล้วยังไงต่อ กลับบ้านสิ หรือยังไม่กลับดีวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันใกล้มืดแล้วอะกลับดีกว่า เอ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปิดไฟก่อน ผมว่าระหว่างทางนะค่อยๆเดินไปก็ได้ เผื่อได้หนังกระต่ายนะ เพราะไงเราก็ต้องใช้หนังกระต่ายอยู่ดีเฮ้ยกระต่ายนี่ไม่โดน แม่งเอ้ย มันมองยากมากเลย เฮ้ย อ่ะนิ่งนี่ไงนิ่ง <laughs> ขอบคุณสำหรับหนังกระต่าย คือเรียบร้อยแต่มันจะมืดแล้วอะ รีบกลับบ้านดีกว่าโอเคมาถึงละแล้วก็ ผมได้อะไรมาบ้างเนี่ยเอามาปลูกให้หมด เรียบร้อย <laughs> เข้าบ้านดีกว่า มาตรงบ้านมันรู้สึก อุ่นใจนะ <laughs> ทำให้มันสว่างไฟต้องแรงกว่านี้แรงกว่านี้ แล้วก็นี่ไงขาดตันหน้าเงี้ยเซตฮึบ แล้วก็เอามาไว้ตรงไหนอะสติ๊ก เรียบร้อยครับ ส่วนขวานนี่ผมเปลี่ยนดีไหมนะ ยังดีกว่าเหมือนกับว่าขวานมันยังไม่น่าจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะ <laughs> ว่าไงเต่า <laughs> เต่า <laughs> โง่เลยหัว ตัดเนื้อ เก็บกระดองเอาเก็บไม่ได้เต็ม แล้วจะเก็บหัวมันมาทำไมเนี่ย <laughs> ง้า <laughs> ดูหัวมันสิเฮ้ย ผมนึกว่าคนป่าเชี่ยเอ้ยนกตกใจหมดเลยโอเค นอนได้ยังนา ทิ้งทิ้งทิ้ง เฮ้ยนอนได้แล้วรอเลยล่ะ <laughs> แล้วโตได้ยังเนี่ย ยังไม่โตอีกเลย โอเค น้ำ <laughs> น้ำแห้ง เฮ้ยมันแห้งเหือด แห้งนี่กินได้ <laughs> นึกว่าจะแห้งเหือดหมดเลย แล้วก็เนื้อกระตาน นี่เนื้อสัตว์เอามากินให้หมด ก่อนที่มันจะเสีย เฮ้ยเออว่ะ ย่างแม่งไปให้หมดนี่แหละ เฮ้ย <laughs> ลังเลบ่อยจังว่าเราเนี่ย <laughs> ทำไมไม่สร้างที่ตากปลาเรา นี่ไง ไม่ที่ตากปลาที่ตากเนื้อ มานี่ นี่ไงหัวห้อยเลย ฝนไม่ตกสักทีเลยเว้ย นี่ แล้วก็อยากจะบอกว่าเกมนี้มี Easter egg นะทุกคน มันจะอยู่บนฟ้าครับ เป็นเครื่องบิน ที่บินผ่านเกาะนี้นะ แต่เขาจะไม่เห็นเราหรอกนะ มันแค่แบบให้เรามีความหวังว่ามีเครื่องบินผ่านเฉยๆ เพราะว่านี่ฮะ ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อน เคยทำแล้วมันเห็นเครื่องบินจริงๆนะครับ นี่ฮะ SOS แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราอะมันแค่เป็นความหวังเฉยๆนะ <laughs> โอเค น่าจะสุกแล้ว กินเข้าไป ผมไปไหนต่อดีอะทุกคน ไปตรงตู้คอนเทนเนอร์ไหม นี่ ฮึบกินเข้าไปให้หมด ของมีประโยชน์กินเข้าไป โอเค ผมคงไม่ต้อง craft อะไรเพิ่มแล้วมั้ง เพราะว่าต้อง อ๋อ <laughs> ไปล่าสัตว์ไง เราต้องการกระเป๋านะ ฮึบ หนังกระต่ายว่ะ มันต้องใช้2อันเลยอะ แล้วธนูมันคราฟยังไงวะ ธนูไม้อะ อ๋อนี่ไง เชือก แล้วก็ผ้า เรียบร้อยครับ ได้ธนูมาละ <laughs> แล้วก็ ลูกธนูครับยังไง ใช้ขนนก5อัน 1 2 3 4 5 พอ ว่าแต่ผมยังไม่ได้ซ่อมบ้านเลยนี่นะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน ไหนๆก็ออกมาแล้ว ไปก่อน เฮ้ย บนนี้ก็ไม่เลวนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> แต่ไม่ทันแล้ว สร้างเสร็จแล้ว เฮ้ย อ่าฮ่า อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง นอนตาย อุ้ยไม่ตายวะอย่าหนีนะ อย่า เอาลูกธนูกูคืนมา เฮ้ยหลบ <laughs> นี่ไง นิ่งเลย โอเค มาตัวเดียวจริงด้วย <laughs> เฮ้ยกวางกวาง กวางน้อย อย่าไปตรงทะเลนะลูกเอ้ย มานี่มาลูกมา นิ่งเลย มันนิ่ง หนังกวาง ในหนังในเนื้อ <laughs> เฮ้ยกระรอกกระรอกมันทำอะไรไม่ได้ได้แต่เนื้อไม่เอา <laughs> แสดงว่าแถวนี้มีกวางครับ อ๋อ ตายแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ดีก็ลุกขึ้นยืนไง หัวมันก็อยู่ตรงนั้นนี่นะ <laughs> เพิ่งสปอนเหรอ เออ ดีเหมือนกัน หลายๆคนคงงงนะครับว่าทำไมผมสร้างบ้านแล้วมันไม่มีรูปบ้านขึ้น ผมปิด interface เกมนี้ไว้นะ เพราะว่าผมรู้สึกมันรกตาครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมเก่งแล้ววะเนาะเล่นมาตั้ง4 รอบ ผมก็จำ map ได้อะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงตัวเอง เฮ้ยเสียงกวางครับเสียงกวาง อยู่ไหนวะ จริงๆอ่ะล่ากวางมันต้องใช้ไอ้นี่นะ ไอ้หนังตัวเงินตัวทอง นะ เอามาผสมกับใบไม้ มันจะเอาไว้พรางตัวล่าสัตว์ได้ดีนะครับ แต่ก็ <laughs> ผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่าผมเก่งแล้วไง <laughs> ก็แย่ละไอ้เอ้ย กระรอก กระรอกน่ารักจัง <laughs> น่าจับมาเลี้ยงได้อะ นี่ไง ตู้คอนเทนเนอร์ครับ มาเอ๊ะ เห็นอะไรไหม สองตัวน่ะ เฮ้ย เอ้าอยู่ดีก็โผล่มา ตาย <laughs> พี่เฮของเรา ผมจะไม่ปล่อยมันไปนะ เพราะว่าหนังมันดีมาก มันยืนคอตกกันวะนะมันนิ่งๆอย่างนี้มันรู้สึกคันไม้คันมือยังไงก็ไม่รู้นะ ความรู้สึกนี้มัน ฮอกอาน ยิง ตายแบบเงียบๆนิ่งๆ เฮ้ยลุกลุกลุกขึ้นยืน เอ้ยโอ้โหพลาด หุบปาก ไปไหน เอาไหม เฮ้ยหุบหลบฮอกอายไง เฮ้ยฮอกอาย เฮ้ยเอาลูกธนูมา โอ้ย ไม่ไง ไม่ได้การละ ตรงนี้เท่านั้น นิ่งนิ่งเลย <laughs> โถ่เอ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย นี่ไง ผมมานักล่าครับ เกมนี้ผมนี่นักล่าสัตว์เลย เฮ้ย โห บินใกล้อย่างนี้เลยเหรออีกาฮะ ไม่โดน ช่างมันแล้วกัน แม่งเลย นอกลู่นอกทางโคตรบ่อยเลยผมนี่เล่นเกมนี้ เก็บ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  ก็นะจูคอนเทนเนอร์มันจะมี นี่ไงเมนบอร์ด แผงวงจรนะ เต็มแล้วอะ <laughs> เฮ้ยเต็มแล้วก็คาบระเบิดก่อน1 2 1 2 1 2ไม่ระเบิดระเบิด <laughs> แล้วก็เก็บแผงวงจรคืนมาคึบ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  โอเคเต็มละ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเกี่ยวกับ list การสั่งของ ในไหนวะในนี้ปะ <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย นี่มันขี้โคลนไง หนอนี่ไง list สั่งของ ซาฮาร่า <laughs> ชื่อบริษัท ซาฮาร่า แล้วนี่ อันนั้นก็เป็นกล่องแผนเมนบอร์ดซึ่งผมจะไม่ตบนะอ๋อใช่แถวนี้มันมีนี่ด้วยนะว่ะมีถ้ำครับ ไม่ไงน่าเกลียดน่ากลัวตีทิ้งให้หมด อะไรวะนะงองอ อ๋อน่าจะเป็นไม้ <laughs> นี่ไงถ้ำ โอเค เจอถ้ำครับ ไม่เห็นตกใจเลย <laughs> ไอ้เหี้ย เอามาอยู่ไหนเก็บไปแล้วโอเค ผ้านี้เก็บ เหมือนกับว่าไม่มี stack เต็มนะผ้าเนี่ยเก็บได้เรื่อยๆผ้าเป็นของที่ห้ามขาดเด็ดขาดนะครับผมถ้าใคร มาเล่นเกมนี้ จงจำเอาไว้เลยว่าผ้าห้ามขาดเด็ดขาด คุณควรจะมีผ้าเรื่อยๆ stack ไว้เยอะๆ ในนี้ไม่มีปลา อ๋อ เจอละ มีแค่2ตัวเองเหรอ ไม่คิดว่าไม่เห็นนะ <laughs> ดูน้องกูล่านอนตายสิ อะ <laughs> น้องกูล่า เอาเป็นว่า เอาหัวมันมาก่อน เฮ้ย ปรับ ได้แล้วน้องกูล่า <laughs> กลับมาแล้ว นี่ไง ฮ่า ในบ้านอันแสนปลอดภัยและอบอุ่นมีอาหารขึ้นมาจากทะเลเรื่อยๆ <laughs> เล่นเกมนี้มากๆแล้วผมจะกินเนื้อเต่านะ แล้วเมื่อกี้ฝนตกไม่ใช่เหรอแล้ว <laughs> ไม่มีน้ำเลยเหรอ โคตรแย่เลยผมต้องคราฟกระเป๋านะทุกคน ตอนนี้ผมมีหนังกวางอยู่3 Water Skin ก็ต้องใช้อ่ะ Spear Bag ต้องใช้หนังหมูป่าด้วยแฮะ งั้นเอา Water Skin มาก่อนเลยแล้วกัน มันเป็น ถุงเก็บน้ำนะ แล้วก็หนังกระต่ายครับ หนังกระต่าย2อัน ได้ที่เก็บไอ้นี่ครับไอ้พวก เบอร์รี่ เห็ด มันเอาเก็บใส่ถุงพวกนี้ได้ครับต่อไปอันนี้อะไร อุ้ย เดี๋ยวนะ ใช้3อันเลยอะ เฮ้ยแต่ stick bag มันใช้อันเดียวว่ะ <laughs> อาจจะต้องครับ stick bag ก่อนนะ นี่แล้วก็นี่ใช่ไหม เอาไม่ใช่ เต็มแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่ <laughs> ใช้เชือก2เลยฮะ ทีนี้เก็บ stick bag เพิ่มได้อีก10อัน เก็บ stick bag เพิ่มได้อีก10อัน ไม่สิต้องบอกว่าเก็บ stick เพิ่มได้อีก10อัน <laughs> ยังนอนไม่ได้งั้นหรือ งั้นทำอะไรรอดีอ่ะทุกคนอ๋อ ครับที่ตากเพิ่มไง นี่ไง แล้วก็ตากเข้าไป ทีนี้ผมก็มีเนื้อแบบ เยอะมากทิ้งหัว นี่ไง เฮ้ยไฟจะดับไฟจะดับ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามดับคนป่านี้ไม่มีเลย รู้สึกเบื่อจัง โถ่เอ้ย นอนดีกว่า นอนได้สักที นึกว่าจะนอนไม่ได้ <laughs> แล้วก็ในขณะนั้นเองก็เซฟไง ฮึบ ฝนไม่ตก <laughs> น้ำไม่มีจะกินแล้วเนี่ย ดีนะที่รีบปลูกเบอร์รี่เอาไว้ กินแบบฟอสไงนี่โอ้อยู่ดีเบอร์รี่ก็เติบโตต่อหน้าต่อตา เรียบร้อย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย